สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ก็เป็น ตำลาวครับผมงวดวันที่สิบสามมกราคมหกสิบแปดครับเป็นคลิปรวมเซียนเด้อครับผมตำลาวรวมเซียนครับ ก็จะมีเปิดตัว เซียนครับผมสองสำนักเด้อครับผมเมื่อวานนี้ก็เปิดไป อ่าหนึ่งสำนักครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มีอีกหนึ่งสำนักครับผมเพิ่นมาใหม่ครับพี่น้อง ครับ เปิดตัวเป็นสองสำนักได้ครับผมในงวดนี้ครับพิจารณาเบิ่งไปน้ำกันครับผมเพิ่นกะโทรมาว่า เลขเพิ่นเข้า ทุกงวดครับผมครับงวดนี้ก็ได้ เบิ่งได้พิสูจน์ไปน้ำกันเด้อครับผมครับ เอาคลิปนี้ก็มีแนวทาง รวมเซียนครับผมบ่ว่าจะเป็น อา อาจารย์เออาจารย์ผู้พี่ประกายครับผมคนภูเขา พ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องครับ และอีกหลายๆเซียนครับพี่น้องครับผม ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตำลาวรวมเซียนครับผม นำเชียร์พารวยกับขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผมครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยครับ ไปรับชมรับฟังตำลาวรวมเซียนและไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องว่า งวดนี้ชนตัวไหนครับผม เอาครับพี่น้องครับผมสำนักแรกครับพี่น้องเนาะตำลาวพ่อเจริญศิลป์ครับ สิบสามมกราคมหกสิบแปดครับ คลิปนี้พ่อไว้ให้สัมภาษณ์เด้อครับผมพอกันยากอยู่ครับผม เดี๋ยวจังใดกับมา ตาม สัมภาษณ์พ่ออีกทีนึงครับพี่น้องเนาะครับ เด่นบนล่างหนึ่งกับสองครับ เน้นไปที่สอง สองตัวบนล่างพอให้เจริญศิลป์ให้สองสี่สองห้า สองหกสองเจ็ดครับผม เน้นหลักสองครับพี่น้องเนาะ สองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ด แล้วก็ล่องๆมากก็จะเป็นหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดครับ ตำลาวพ่อเจริญศิลป์ครับ เอาครับพี่น้องครับผมเปิดตัว ครับหนึ่งสำนักครับผม อาจารย์ถูกแล้วถูกอีกครับผม นี่เพิ่นว่าเพิ่นมีที่เด็ดเลขชุดปลดหนี้ตำเล่ามาให้พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งครับผม ครับงวดนี้เด่นหกกับแปด ก็จะมีสองตัวก็จะเป็นหกแปดหกเก้าหกหนึ่ง แปดแปดแปดเก้าแปดหนึ่งครับผมเลขชุดปลดหนี้ ครับเป็นงวดแรกของอาจารย์ได้ครับผมครับขึ้นเวทีกับนำเชียร์พารวย ครับ อาจารย์เอครับพี่น้องครับงวดนี้ได้ เด่นแปดกับเก้าครับแปดกับเก้า สองตัว ก็จะมีแปดสี่แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปดแปดเก้า เก้าสี่เก้าห้าเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าเก้าครับผม อาจารย์เอปันโชค ครับ ก็จะมี ชนๆกับอาจารย์ถูกแล้วถูกอีกอยู่ครับพี่น้องเนาะ ว่าจะเป็น แปดหกหกแปดครับผม นี่ครับ แปดแปดแปดเก้า คนภูเขาวังหันครับผมเลขเด่นบนล่างกับเลขติดนี่เพิ่น อย่าเผลอเด้อครับผม วันนี้ก็มาเชื่อก็เลยเขียน ให้ติดกันเลยครับผมนี่ให้พี่น้องเบิ้งเพื่อได้ประกบคู่ คนภูเขาครับผมครับ เด่นสามกับสี่ครับพี่น้องเนาะสามกับสี่ แล้วก็เน้นไปที่สามครับผม เลขติดบนล่างเจ็ดแปดเก้าครับ สองตัวบนล่างสามเจ็ดสี่เจ็ด สามแปดสี่แปดครับ เน้นไปที่สามเจ็ดและ สี่เจ็ดครับผมเลขเพิ่นบ่หลายคู่แล้วครับผมงวดนี้ สี่คู่เท่านั้นครับผม สามเจ็ดและสี่เจ็ด อาจารย์ชมพู่ครับ ว่าหันเขา ตัว วิ่งลูดสามครับ วันนี้วิ่งลูดห้ากับแปดครับ สองตัวบนล่างหกสองหกห้าหกเจ็ด แปดสองแปดห้าแปดหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าสามห้าสอง เน้นห้าเอาเน้นหกห้าแปดสอง แปดห้าแปดหนึ่งห้าหนึ่งครับ ห้ากับแปดครับพี่น้อง ตำลาวพี่ประกายครับผม หลักร้อยหนึ่งกับเจ็ดครับผมหรือว่าหลักหน่วยเด้อครับผม สองตัวล่างศูนย์หนึ่งแปดหนึ่ง สี่เจ็ดสองเจ็ดครับ เน้นศูนย์หนึ่งและแปดหนึ่งครับ แต้มรวมล่างนี่ครับพี่น้องเนาะลองเอาไปพิจารณาเบิ่งวันนี้เพิ่นให้แต้มล่างนำหนึ่งกับเก้าครับผม อาจารย์เอกครับผม งวดนี้เด่นสองกับเจ็ด สองสี่สองห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้าครับผม สองสามสองเก้าเจ็ดสามเจ็ดเก้า เน้นสองสี่สองห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้า อีกหนึ่งสำนักครับผมเพิ่นมาใหม่ก็คือเซียนสามสิบเด้อครับผม เพิ่นให้เด่นศูนย์หนึ่งสองครับผม ตัวเด่นเพิ่นว่าเดินดีขึ้นกันครับผมศูนย์หนึ่งสอง งวดนี้ ครับเบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะ ประกบคู่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองและหนึ่งสอง ครับนี่ก็ลงไปหมู่บ้านได้ครับผมอาจารย์สุเมธนี่ครับพี่น้องเนาะ อาจารย์สุเมธ แปดกับสี่ รู้สึกว่าแปดกับสี่เห็นหลายเด้อครับผม เอาแต่ว่าประดาบ่มีแปดเด้อครับผมเลขวินเพิ่น ศูนย์สองหนึ่งสี่หกเก้าครับผมศูนย์สองหนึ่งสี่หกเก้า อันนี้ก็สองเก้ามาเชียร์ครับผมแปดเก้าศูนย์ เคยมาน้ำกันได้ครับผมแปดเก้าศูนย์ระวัง เด่นเดินดีหกกับเจ็ดเอาหกเจ็ดแปด นี่ลงไปแล้วครับผม พ่อลาดพร้าวสองสามสี่เจ็ดนี่ครับผมลงไปแล้ว ก็เลยเอามาเป็นชุดวินให้ครับผมว่าหัน สามสำนักนี่วินกันเข่า เทิงสามเก้าสามหนึ่งครับ งวดนี้สิบสองคูเด้อครับผม ลองเอาไป ลองเอาไปเบิ้งแล้วก็ไปตัด คัดเบิ้งครับพี่น้องเนาะชนกับเซียนร่วมเซียนตัวใดแน่ครับผม ที่เห็นผ่านตาได้ครับพี่น้องมี เจ็ดสี่ครับพี่น้องเนาะ แปดสี่แปดหกแปดเก้าครับ ที่เห็นมันผ่านตาว่างหันครับผม เอาอย่าถิ่มเลขชุดนี้ครับผม เลขสี่ตัววิเศษปู่ศรีสะเกษนี่ครับพี่น้องอย่าถิ่มเด้อครับผม อ่าอาทิตย์ว่างหันมาถึง สาม มือเลยครับผม บ่ว่าจะเป็น ศูนย์เก้าวันจันทร์ครับผมตำเล่าได้ครับพี่น้องศูนย์เก้าวันจันทร์ สี่เก้าวันพุธครับผม เก้าสามสามเก้านี่วันศุกร์เมื่อกี้นี่ครับผม เหลือ ศูนย์สามศูนย์สี่ สามสี่ครับพี่น้องเนาะอันนี้คือ เอาเว้าถึงงวดว่างงวด ที่ผ่านมาได้ครับผมว่าเด็กปู่ศรีสะเกษ สี่ตัววิเศษรัฐบาลไทยได้ครับผม ไปเล่า สามมือเต็มเลยครับผมว่าหัน วันจันทร์นี่สิมีป่ะครับพี่น้องนี่ครับ เอาครับพี่น้องครับผมถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันเด้อครับผม ครับสิบสามมกราคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ